อ่ะเล่าเหตุการณ์หน่อยว่า
อันไหนก่อนดีครับ
เอาไหนก่อนดีด้วย มาท้าทาย
อันไหนก่อนดีครับ
อ่ะถามถึงเหตุการณ์วันนั้นก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น
วัน
วันงานกีฬาสี
งาน อ๋อกีฬาสีใช่ไหมครับผมวันงานกีฬาสีก็ตามคลิปครับ <laughs> อย่างที่ทุกคนเห็นกันก็เกิดการผิดคิวขึ้นนิดหน่อยแล้วกันครับผมก็ตามคลิปทุกคนก็จะเห็นว่า reaction นะตอนนั้นผมอาจจะงงๆหน่อยเพราะว่ามันเกิดมีการผิดคิวขึ้นในหน้างาน
เราใจแป้วไหมตอนนั้นแบบเอ้ยไม่ขึ้นชื่อไม่ขึ้นรูปไม่อะไรเรา
ใจแป้วไหมผมว่ามันเป็น feel งงมากกว่าครับผมคือมันเป็นจังหวะที่เหมือนตอนเช้าเราก็มาซ้อมไงครับแล้วเสร็จปุ๊บจังหวะที่เราต้องหันเงี้ยถึงคิวเราหันก็เอ๊ะทำไมบนจอมันไม่มีชื่อเราขึ้นหรือไม่มีรูปเราขึ้นเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือเราหันผิดคิววะเราก็เลยหันไปใหม่แล้วก็หันกลับมาแต่กลายว่าอ๋อก็ไม่ขึ้นก็จนน้องไมกี้เรียกเราก็แบบเดินไปงงๆนั่นแหละแบบในคลิปเลย
แต่มันถึงขั้นนอยหรือซีเรียสไหมคะเพราะแฟนๆเขาก็จะรอชมเราไง
โอ้ก็ถ้าสำหรับตัวผมว่าผมเข้าใจแล้วกันผมรู้สึกว่าการทำงานในรูปแบบนี้ด้วยความที่มันเป็น live streaming ด้วยใช่ไหมครับผมว่ามันไม่มีใครอยากให้เกิดความผิดพลาดอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับผมเลยรู้สึกว่า ก็สามารถเข้าใจได้ในจุดนี้เพราะพี่ๆทีมงานทุกคนเขาน่าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะตอนนั้นได้ดีที่สุดแล้วครับผม
พอหลังจากมันเกิดการแล้วมันได้มีการมีคำอธิบายมาถึงเราไหมครับ
ครับผมก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ๆครับผมเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรตรงนี้เพราะว่าเอาจริงๆอย่างที่ผมบอกคือมันเป็นอุบัติเหตุมันไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้นอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับผมทุกคนก็อยากให้งานออกมาดีออกมาโชว์ทุกคนอยู่แล้ว
อาจารย์ของภาพที่เราโยนขวดน้ำเล่นหลายคนเลยบอกว่ากำ
ทำไมเรานั่งเล่นอย่างนั้นลูก
ตอนที่เราแบบพี่ขวด
เราขวดอยู่ข้างสนามนั่งมันไม่งง
ใช่ ไม่ได้นอย
สงสาร
คือมันเป็นจังหวะที่เหมือนกับว่าสีอื่นเขากำลังทำกิจกรรมอะไรสักอย่างอยู่
เราว่าง
แล้วเราก็ว่าง แล้วพอด้วยความที่แบบเราใช้แรงมาทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราไปนั่งเฉยๆอ่ะมีแอร์อย่างเงี้ยง่วงครับพี่
เล่น
อ๋อ มันซึม
ใช่เราก็เลยไหนๆก็กินน้ำก็โยนขวดเล่น
เล่น
ไป
คือ moment ตอนนั้นอารมณ์มันเป็นยังไงคะ
ง่วง แค่นั้นเลยครับผม
ไม่เพราะเราเพิ่งบินกลับมา
ใช่เพราะว่ามันใช้แรงตั้งแต่เช้าด้วยแล้วทีนี้เหมือนกับว่าพอใช้แรงตั้งแต่เช้าแล้วเจอแอร์เงี้ยแล้วมันเป็นจังหวะที่นั่งพักอะ
มันก็เลยออก
ใช่มันก็เลยอ่อม
ก็พี่ขวด
แต่กราฟคิดไหมว่าอยู่ดีมันก็บานปลายใหญ่โต นะวันนี้มันก็ยังไม่จบจะรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกยังไงเหรอครับผมว่า มันก็เป็นสิ่งที่ไม่อยากให้ทุกคนเกิดขึ้นนะผมว่าทุกคนถ้านำในจุดเนี้ยนำไปปรับปรุงหรือแก้ไขพัฒนาในงานต่อๆไปก็จะเป็นผลดีต่อทุกคนด้วยผมว่ามันก็แอบมีผลดีอยู่เหมือนกัน
แล้วทีนี้ขออนุญาตถามมันมีโยงไปถึงจีน่าด้วยครับว่านู่นเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับได้คุยกับจีน่าหรือคุยกับใคร
อยากแฟน
โอ้ก็มีทักไปคุยนะครับผมเพราะว่า เอาจริงๆเราก็ ค่อนข้างเข้าใจละกัน เพราะว่า เอาจริงๆอย่างเรื่องเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็เคยมีประสบการณ์หรือว่าก็เคยโดนจากพวกanti-fan หรืออะไรอย่างเงี้ยมาบ้างแล้ว เราก็พอจะเข้าใจว่าสถานการณ์ณตอนนั้นอ่ะพอโดนอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกยังไงหรือว่ามันจะมี feel แบบไหนเราเลยทักไปให้กำลังใจน้องเขาหน่อยดีกว่าเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าน้องเขาก็ไม่ควรจะต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้เหมือนกัน
แต่เราได้คุยกับน้องแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วครับผม
เขาหน่อยมาเขาหน่อยมา
ก็ถ้าถามว่านอยไหมเป็นใครใครก็นอยแหละครับผมว่าถ้าเป็นตัวผมโดนเองอ่ะผมก็นอย แต่ว่าสำหรับน้องผมว่าน้องเขาเป็นคนเก่ง น้องก็อาจจะนอยแหละแต่คือผมว่าน้องเขาสามารถจัดการอารมณ์หรือว่าจัดการสถานการณ์อะไรต่างๆ
แต่การให้กำลังใจเขามาตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าเราต้องเล่นคู่กับเขาใช่ไหมเพราะมันก็มีดราม่าก่อนหน้านั้น
ใช่ครับผมก็จริงๆก็ให้กำลังใจตั้งแต่ก่อนมีดราม่าแล้วแหละครับผมเพราะว่า แต่ไม่ได้ให้กำลังใจในเรื่องแบบนี้นะแต่ให้กำลังใจว่าสู้ๆนะ เพราะว่า
เขาทำงานกับเรา
พี่ไม่ได้เก่งมากอะไรอย่างนี้ก็เลยบอกให้น้องเขาสู้ๆนะอะไรเงี้ยผมก็จะได้
อ่า
เตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้ว
อ่า
รู้ว่ามีนะ
จับหน้ากากอะไรของตรงนี้เดี๋ยวมันคัดไม่ทัน
อ่าทำไม บอกว่าอย่างแฟนๆก็แบบ support ทำโปรเจกต์ให้กำลังใจเราเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ปิดรู้สึกยังไงกับคำว่าปิดยูเนียนมอล
ใจคนแซวเขาบอกว่า
ก็ไม่เชิงปิดไม่ปิดนะครับผม
ซื้อยูเนียนมอลแล้วก็ไทม์สแควร์เลย
ไม่ขนาดนั้นก็ยังไงดีก็ขอบคุณแล้วกันแล้วก็ขอบคุณทุกการ support ทุกกำลังใจที่พี่ๆแฟนคลับทุกคนทำให้แล้วกันครับผมก็เห็นทุกๆโปรเจกต์ครับผมแล้วก็ขอบคุณมากๆหวังว่าจะ support กันไปนานๆแล้วกันครับ
มันทำให้เรารู้สึกแบบดีแบบใจชื้นขึ้นใช่ไหมจากกำลังใจแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
ใจชื้นขึ้นไหมก็ใจชื้นขึ้นนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าพี่ๆแฟนคลับเขาน่ารักอยู่แล้ว แล้วพอแบบพี่ๆเขาสม่ำเสมอตลอดเนี้ยมันก็รู้สึกว่าเรารู้สึกดีใจที่แบบมีพี่เขาเป็นแฟนคลับเหมือนกัน
ช่วงนี้เดินแบบโดนเยอะมันไปทำบุญอะไรไหมดวงเราเป็นยังไงไหม
เรามีไป
มีชงไหมปีนี้
นั่นสิครับ
ทำไมช่วงนี้คือแบบ
เด็กเด็กธันวาชงเราช่วงนี้
เด็กค่ะอุ้ย
เราชงหรือเปล่าเราชงไหมหรอ
ใช่ใช่
ไม่พี่ไม่รู้ว่าเด็กธันวาจะโดนชงหรือเปล่าเราชงหรือเปล่าล่ะ
ใช่ ครับผม
เราชงหรือเปล่า
คิดว่าไม่นะเพราะ
อ่า
ว่าผมคุณว่าปีที่แล้วผมมาชง
อ่า
แต่ไม่รู้ปีนี้ชงอีกหรือเปล่า
แต่เรา
ผมก็ไม่แน่ใจผมก็ไม่แน่ใจ
ก็ใส่บุญทำบุญเรื่อยๆอยู่แล้วตัวพี่กับเอง
สายบุญด้วยครับผมแต่ว่าถ้าสายมูเนี่ยจะเป็นทางคุณแม่
อ่า
จะเป็นลงคุณแม่ครับผมจะให้เราแบบไปแก้บนหรือว่าไม่เชิงแก้บนแก้ชง
อ่า อ่า
แก้ชงอะไรแบบเนี้ยครับผมค่อนข้างบ่อย
โอเคไหมคะ
โอเคเนาะ
โอเคไหมคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณ
พี่กราฟครับครับ
<laughs>